เป็นไรใจกี่ใหม่ กูหลักแล้วไม่ได้ราคา เจ้าของหลักยังไงดีอ๋อแต่เสียงว่าโบตัดเองเรา ไปหลักกี่ยังเพื่อนหลักแล้วไม่ได้ราคาเลยหลักทำบ้าเลย พอไปขายวัวจีนด่ากูละรู้จะใส่ขี้ใหม่มักเลยงาว่าจะไม่หลับสูยังมา กูบอกโอ้แต่กูเขียนจดหมายใจจอก กูลงเจอเรียบร้อยนี่นายโต ช่วยไงเจ้าของสวนรู้นี่ว่าชัก โจรตึงเจ้าของสวน ทำกี้กรุณาลดกี้ใหม่หรือไม่ต้องใช้มาเลยก็ดี พ่อโลจากบ้านเล็กที่ตอนนั้นตอนนั้น แต่แม่มทำถึงเลือดเลย อันเออ บ้านักหน้าคนกัดบ้า แต่เรื่องแต่พวกเราว่าแกเรื่องแต่พวกเราว่าใช่ กูแต่งงานแข่งกับเคยน้องดาวเรื่องไหมนี่เออมันจะกี่วันนี้แล้วนี่ น้องดาว น้องดาวคะ
ค่ะ
น้องน้องดาวไปงานแต่งงานพี่ทองไหม
ตายแล้วพี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ไอ้ยามีพ้นแค่ว่ามีพ้น จริงว่ามากูแต่งกับมันไม่ใช่มันโรตีมันจะมันโรตี เอาแต่แต่งดูเจ้าเจ้าไม่โรตี มันแต่งแต่กูก่อนเอ้า ก็แต่งที่คนเลยแต่งเจ้าบ่าวคนไปแต่งเจ้าเจ้าเรา นั่นไม่ใช่มันโรตีนะกูแต่งงานมัน ก็ได้ตกกำลงไม่ใช่บักนอนเราว่ะเออได้ลำมันนะ
พี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ก็
แต่งวันไหนอ่ะ
ไม่กี่วันนี้ครับ
ตายแล้วพี่ชายของน้องจะแต่งงานแล้ว
เย้
ผู้หญิงคนนั้นใครที่มันโชคดีเหลือเกินไอ้จ้า
ใจเหล่านั้นวะ ได้เมียแล้ว
น้องร้องไห้พี่ทองจะแต่งงาน
น้องน้องน้องอย่าร้องไห้เนาะ น้องน้องร้องไห้เสียใจเนาะ
น้องซาบซึ้งจนดีใจค่ะ ต่อไปนี้น้องจะไม่ ต้องเห็นพี่ทองอยู่คนเดียวแล้วพี่ทองจะมีคู่
ไม่ก็คือปีแต่งงานแต่ไม่ใช่คนไกลนี่
คนแถวไหนอ่ะ
คนประนี้
แต่งกับพี่แก้วเหรอคะ
ไม่กับ ไอ้นั้นไม่ใช่แต่งกับไอ้น้องเปล่า อย่ามัวบุ้งคุณนะคุณไม่จบ ปวดใจเลยคืนแจ้งแต่ยุดนิดไอ้ทองครับไปมุดอยู่ในแก้ว อย่าเปลี่ยนได้ได้ด้วย
แล้วก็มาถึงจึงบัลลังก์นั่งลงเอาไว้ อ้อยใจ ข้ามาถึงถึงบัลลังก์นังโลไว้รีปากายอัญจุลี โอกาสนี้ที่มา องค์กษัตริย์ตามว่าคนดีที่นุยมา สาวเจ้าป่าชื่อเรียมเธอเสียงไร
เออเธอเป็นใครมาแต่ไหน
หนูชื่ออ้อยใจเบคะพระองค์ได้นำเอายาวิเศษตามพระกระแสรับสั่งโดยท่านอาจารย์ฤาษีบุญล้อมให้มาสร้างความดีเจ้าค่ะ
เออดีเลยคนดีตกดาบไปเลยตกไปไม่ไม่ ถ้าเธอทำสำเร็จเธอได้แต่งงานกว่าชายสุริยา ป้ายาไปไปถวายไอเดียวดีองค์ราชินีพร้อมด้วยธิดาสาวเราประชวนนอนอยู่เตียงด้านซ้าย ปัสสาวะกับน้ำดื่มที่สะอาดเลยไว้คนใดสวยเข้าไปเธอจะได้แต่งงาน
ค่ะลูกกราบทูลบังคมลาไปค่ะ
ท่านเป็นใครมาแต่ไหนชื่ออะไรกันมั่งข้ามาเล่นกันก่อน กูร้องเกี่ยวกับไอ้ปลาร้าไอ้ปลาร้าซับมึงเองตัวกัน ราชาจับน้อย ราชาจับเออจะได้เป็นหัวมากจริง
เออ คือ วันดีล่วง
แรกคือวันดีล่วง
เออว่าเพื่อนนี่
เอา
มันเป็นเพื่ออะไร กันพอรอหน้าไปก็รอหลังตามนะอยู่ใช่
เออชื่ออะไรเป็นสาวประเด็น
ผมนี่จะได้ทอง
อย่าว่ากันจัง
ไม่เกี่ยวเว้ย ล่วงกูนี่
แล้วไงหนุ่มนวลมันกูนี่
คนลังชื่ออะไร
ผมแก้วปายากา
คนลังนัว
โตฮอกซุน ใช่กูว่าชีปายากามึงนั่นเนี่ย รำถึงเบียนกูเนี่ยชัดเจนนะ
เออนี่ชื่อนายโยโทคนนู้นนายแก้วคนนู้นนายโท
กับ
ติดตามหนูไปลงมาปนนั้นเนอะ
คำนั้นไม่ต้องตามไว้ใจมันดูแลกันตลอดคือพวกเรานะจะมาเด่น
อย่างดี
เราจะมอบรางวัลให้กับพวกนายนายโยโต้งจะได้รับรางวัลบานปลอมนิสินหนึ่งล้าน
บ้านปลอมมีสิ้น เอาไปน้อยครับป่าไปเปลืองกัน
นายแก้วจะได้รับรางวัลตัวเครื่องบินไปไม่กลับสิงคโปร์ช่องที่หนัง
ไปกับก้อยกู
นายโต้จะได้รับรางวัลบัตรอับนำปีในความจระเข้สมุทรปราการ
เรียบร้อยกินไก่ดวน